ตอนแรกเลยเนี่ยเราคิดว่าการทำธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยเป็นการเก็บขวดหินขวดทรายลงเข้าไปใต้ดินเป็นการดูแลขยะในระดับหนึ่งเพราะว่าเทศบาลเนินปอไม่มีการจัดเก็บขยะเราก็เลยคิดว่าขยะปูนขยะยางเนี่ยสามารถที่จะทำธนาคารน้ำใต้ดินได้อันนี้อาจจะเป็นความเข้าใจผิดของนายกก็ได้ ตำบลเนินปอมี ยี่สิบ หมู่บ้านค่ะจำนวนประชากร เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง คนจำนวนครัวเรือนอยู่ที่ สองพันห้าร้อย แล้วก็มีพื้นที่ความรับผิดชอบ เก้าสิบแปด ตารางกิโลเมตรค่ะประชากรในพื้นที่ตำบลเนินปออาชีพส่วนใหญ่เป็นอาชีพเกษตรกรรมเช่นการทำนาการทำข้าวโพดการทำมันสำปะหลังพืชใช้น้ำน้อยเช่นแตงโมพื้นที่ตำบลเนินปอเป็นพื้นที่ลุ่มแต่ไม่มีแม่น้ำที่รับผิดชอบในเขตของเทศบาลตำบลเนินปอผ่านทำให้น้ำเวลามาเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนน้ำตามฤดูกาลพอเสร็จแล้วมันก็จะหลากไปลงตามแม่น้ำทำให้มาเร็วแล้วก็แห้งแล้งเร็วมากเพราะฉะนั้นการใช้น้ำทางการเกษตรของตำบลเนินปอเนี่ยโอกาสที่จะใช้น้ำตามฤดูกาลเนี่ยมีน้อยมากทำให้ต้องมีแหล่งน้ำจากทางอื่นเข้ามาเสริมเช่นแหล่งน้ำจากการขุดบ่อของตัวเองแหล่งน้ำบ่อบาดาลทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยโอกาสในการใช้น้ำจริงๆเนี่ยมีน้อยมากเพราะว่าเหมือนเราอยู่ปลายทางเพราะว่าต้นทางจริงๆเนี่ยกว่าจะผ่านมาถึงเราเนี่ยหลายร้อยกิโลเมตรทำให้การใช้น้ำของบ่อบาดาลเนี่ยมีความสำคัญกับคนในพื้นที่ของตำบลเนินปอเป็นอย่างสูงตอนแรกเราไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องเติมน้ำใต้ดินแต่เรารู้ว่าน้ำใต้ดินไม่เพียงพอพอจากที่เราเนี่ยหาความรู้แล้วก็จากการเล่าของน้องๆกองช่างหรือคนที่ที่เราได้สัมผัสว่าการไปศึกษาดูงานการเติมน้ำเนี่ยเป็นเช่นไรก็เลยได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นว่าว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาได้ในระดับหนึ่งอันนี้เราขออนุญาตเรียกเป็นธนาคารน้ำใต้ดินพอเราเติมน้ำขุดบ่อเพื่อทำธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยโอกาสที่น้ำท่วมขังณบริเวณนั้นเรามีความรู้สึกว่าน้ำมันหายลงไปซึมลงไปเราก็มีความเข้าใจว่าการแก้ไขปัญหาตรงนี้น่าจะตรงจุดมากยิ่งขึ้นเพราะเช่นโรงเรียนใส่ชีเนี่ยมีน้ำท่วมมากเต็มสนามโรงเรียนเลยเพราะว่าเวลาหน้าฝนเนี่ยน้ำแม่น้ำน่านจากแม่น้ำปิงก็ไหลมาน้ำแม่น้ำยมจากอำเภอลังนกก็ไหลมาทำให้เราอยู่จุดกึ่งกลางเนี่ยการระบายเนี่ยไม่สามารถที่จะระบายได้จริงเพราะฉะนั้นพอทำธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยมันก็ทำให้น้ำส่วนนี้ไหลลงไปใต้ดินเป็นการเติมเต็มและก็ชะลอการเกิดน้ำท่วมได้
ปัญหาเรื่องของการที่มีความจำเป็นอยากจะเติมน้ำใต้ดินเนี่ยมันมีน้ำท่วมขังในช่วงฤดูฝนมันน่าจะได้รับการเก็บไว้นะครับผมรู้จักโครงการน้ำใต้ดินก็คือจากโครงการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรปีหกสองซึ่งท่านทำโครงการเรื่องของธนาคารน้ำใต้ดินแต่โครงการที่ท่านทำเนี่ยมันจะเป็นโครงการน้ำผิวดินระดับตื้นคือท่านผู้ว่าท่านบอกว่าฝนตกที่ไหนให้เก็บน้ำที่นั่นนะครับมันก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องเก็บน้ำไว้ก็เลยคิดว่าธนาคารน้ำใต้ดินน่าจะเป็นทางออกหนึ่งที่เราจะนำมาใช้กับพื้นที่ได้ ความคาดหวังในโครงการนี้นะครับ ส่วนหนึ่งที่คาดหวังอันดับแรกเลยก็คือการนำน้ำที่ท่วมขังนะครับ ที่ฝนตกลงสู่พื้นถุงพื้นใต้ดิน อีกความหวังหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่จะยกระดับน้ำผิวดิน น้ำใต้ดินให้มันสูงขึ้น
จากประสบการณ์ที่เราดูที่กรมน้ำบาดาลได้มาดำเนินการทั้งในชุมชนทั้งในโรงเรียน เรามีความรู้สึกว่ามั่นใจเมื่อมากขึ้นว่าระดับน้ำผิวดินเนี่ยจะลงไปใต้ดินตามที่เราคาดหวังไว้ และก็ลดทั้งอุทกภัยได้ด้วย ก็เลยทำหนังสือประสานไปเพื่อขอขุดบ่อบาดาลและก็ทำธนาคารน้ำใต้ดิน เพราะนั้นอันนี้ก็คือเป็นความต้องการของคนในชุมชน สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้จริงจากประสบการณ์ที่เราไปดูงานพอเราได้โครงการมาก็จะมีการประชาสัมพันธ์ว่าโครงการนี้ที่มาที่ใหม่เป็นอย่างไร และหลังจากที่ได้ได้ดำเนินการแล้วเนี่ยเราคาดหวังอะไรก็ให้ความรู้ไปเนาะเพราะว่าการเติมเต็มน้ำใต้ดินเนี่ยมันสามารถที่จะซึมซับไปบริเวณข้างเคียงได้ แล้วบริเวณที่บ่ออยู่ก็ต้องมีการรักษาดูแลเพื่อที่ไม่ให้มีการอุดตัน
ในนามตัวแทนของหมู่บ้านเสชีนะครับก็อยากจะขอบคุณกรมน้ำบาดาลที่ได้นำโครงการดีๆ คือโครงการเติมน้ำใต้ดินระดับตื้นสู่ชุมชนนะครับ ประโยชน์ที่ชุมชนจะได้รับก็คงจะเป็นภาพรวมของตำบลไม่ใช่เฉพาะหมู่บ้านเสชีในโอกาสต่อไปก็คงจะได้ขยายผลนะครับจากที่เราได้ทำในจุดนี้สู่ตำบลอื่นต่อไป
ในนามของเทศบาลและพี่น้องประชาชนชาวตำบลเนินปอขอขอบคุณกรมน้ำบาดาลเป็นอย่างสูงนำโครงการดีๆเหล่านี้มาในพื้นที่เรา เพราะว่าสามารถแก้ไขปัญหาได้จริง ส่วนหน่วยงานอื่นๆ ถ้ามั่นใจว่าโครงการของเทศบาลเนินปอเนี่ยเป็นโครงการที่ดี สามารถมาเรียนรู้ร่วมกันได้นะคะ เพราะเป็นโครงการที่คนในชุมชนทำได้จริงและเห็นประโยชน์จริงค่ะ